เอาผมเล่นเกม
ธุรกิจทำเสื้ออีก
ทำเสื้อ เดี๋ยวจะมีน้ำพริกครับผม
อะไรนะบาส
น้ำพริกเป็นน้ำพริกเป็น บ้านผมเรียกน้ำพริกแคบหมู แต่ว่าจะบอกว่ามันไม่ได้เหมือนน้ำพริกกากหมูทั่วไปครับผม เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่ามันเป็น signature ของที่บ้านผมเท่านั้น
ค่ะสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้นะคะบาสนะคะอายุน้อยร้อยโปรเจคค่ะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยกำลังจะทำน้ำพริกกากหมูด้วยนะคะรับรองว่าไม่เหมือนใครนะคะไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
เอาผมเล่นเกม
ธุรกิจทำเสื้ออีก
ทำเสื้อ เดี๋ยวจะมีน้ำพริกครับผม
อะไรนะบาส
น้ำพริกเป็นน้ำพริกเป็น บ้านผมเรียกน้ำพริกแคบหมู แต่ว่าจะบอกว่ามันไม่ได้เหมือนน้ำพริกกากหมูทั่วไปครับผม เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่ามันเป็น signature ของที่บ้านผมเท่านั้น รสชาตินี้จะไม่มีที่ไหนเลย
ตกใจอยู่
ตอนนี้ก็มาอยู่วาบิซาบิครับผม ครับทางการแสดงโอ้น่ารักมากก็เป็นเรื่องรับเล่นซีรีส์ด้วยครับ ที่กำลังจะมีโปรเจกต์ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
อะไรที่มันถูกใจกับพี่นิวคุยแล้วมันลงล็อกกันคิดกัน
จริงๆผมกับพี่นิวรู้จักกันอยู่แล้วครับ ผมก็มีบอกปรึกษาทางพี่โอด้วยครับว่าปีถ้าผมแบบรับซีรีส์เรื่องนี้ได้ไหมพี่ก็บอกว่าโอเค ดี เพราะว่าเราดูที่ตัวบท แล้วปีเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นด้วยครับพี่โอนะครับปีนี่หมายถึงพี่โอ
แล้วพอมาคุยกับพี่นิวแล้วเป็นยังไงบ้าง
พี่นิวก็น่ารัก เหมือนที่ทุกคนรู้อะครับ ดูแลดี take care
เป็นคนที่แบบอายุน้อยร้อยโปรเจกต์จริงๆนะคะแล้วเขาก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยกำลังจะทำน้ำพริกกากหมูอย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็บอกว่าอุ๊ยอร่อยมากๆเลยแล้วก็แจงนะคะได้ร่วมงานนะคะกับพี่นิวเพราะว่าพี่เขาเนี่ยน่ารักมากๆแล้วก็อบอุ่นสุดๆไปเลยนะคะยังไงก็ฝากคุณบาสไว้ด้วยนะคะไปอุดหนุนกันเยอะๆน้ำพริกน่าจะอร่อยน่าดู